สวัสดีครับ วันนี้ครูบอมมีผลงาน ชิ้นหนึ่งที่โอ้ลูกศิษย์ครูบอมเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะแบบน้องผู้หญิงนะ ก็เป็นเรื่องราวของลิซ่านะครับลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับ ก็ผลงานนี้ก็ทำเอาไว้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่ก็ยังเป็นผลงานที่เด็กๆลูกศิษย์ครูบอมเนี่ยชอบกันอยู่เลยนะครับ ก็มาดูตั้งแต่โอ้โหตอนนั้นนี่ก็ตั้งใจทำเลยนะ ก็อยากได้รูปลิซ่าที่สวยก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ขอยืมมาใช้หน่อยนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของกิ่งแรกเป็นเรื่องของประวัติของเขานะครับว่าชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ เกิดที่ไหนนะครับ มีคุณพ่อบุญธรรมด้วยนะครูบอมก็เพิ่งรู้นะครับ แล้วก็มาเรียนจบที่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวส่วนตัวนะครับ ความสามารถพิเศษนี่ก็พอทำไปนะก็มารู้ว่า โอ้เนี่ยลิซ่าเขาชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็ยังเคยอยู่ที่วีซาคูคู่กับแบมแบมด้วย โอ้นี่ครูบอมเพิ่งรู้นะครับ ก็เลยทำให้โอ้ทั้งสองคนนี่ดังมากเลยนะครับ ดังมากเลย ไปอยู่ที่เกาหลีเนี่ยไปอยู่กับค่ายไหนนะครับ แล้วก็ ทำอะไรมาบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องข้อมูลนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของนี่เลยนะครับ เป็นพวกเพลงนะครับ เพลงนี้ก็ไม่ได้อัปเดตนะครับ ยังไม่ถึงปัจจุบันนะ แต่ก็ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าเวลาเราทำศิลปินดาราที่เราชอบเนี่ย เราก็อาจจะใช้เทคนิคพวกนี้มาช่วยได้นะครับ รูปไหนเหมือนขอยืมมาใช้ตัดแปะได้นะครับ แต่ถ้ารูปอะไรที่เราวาดได้ก็ไม่ต้องวาดยากนะครับ ใช้รูปง่ายๆ ก็สามารถที่จะทำให้ผลงานของเราเนี่ยดูน่าสนใจได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ แล้วเจอกัน ในผลงานต่อไปครับ สวัสดีครับ